สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงป้ายเปิด มีตะเข็บข้าง ไม่ใส่ซิปนะคะ เป็นแบบแพทเทิร์นที่อ้อยทำคลิปลงไปหลายคลิปแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ ที่เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ คือเอว38 สะโพก 42 นะคะ และความยาวของตัวนี้อยู่ที่ 35 ค่ะ เป็นป้ายซ้ายทับขวานะคะ ซ้ายทับขวาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีผ่าด้านในแบบนี้นะคะ ผ่าที่เราจะต้องเจาะผ่าค่ะนะคะ เจาะผ่า 9 นิ้วนะคะ เพื่อให้ใส่สะโพกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ล็อกตรงนี้ไว้ แล้วตรงนี้เราก็เย็บติดไปนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามีการแยกกระดาษให้แล้วค่ะ ว่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อแพทเทิร์นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ไปวางตัดได้เลยนะคะ นี่สำหรับตรงนี้นะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ยาวๆเลย ถ้าใครจะมีรอยต่อตรงนี้ ต่อยาวตัดแบ่งออกจากกัน แล้วเวลาเราเย็บมาถึงตรงนี้ ตรงนี้เปิดไว้ก็ได้ หรือว่าใครจะวางแบบเป็นแผ่นเดียวกันก็ได้ แล้วมาเจาะเอาเหมือนกับตัวอย่างที่อ้อยขึ้นให้ดูข้างๆนะคะ ตัวนั้นเป็นการเจาะค่ะ คือเราจะไม่ตรงนี้เป็นทบนะคะ ก็ทำได้2วิธีนะคะ ก็แบบนี้ค่ะนี่ตัวนี้ก็คือซ้ายทับขวานะคะ ส่วนประกอบของผ้าถุงแบบนี้ก็มี2ชิ้นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ชิ้นใหญ่แบบนี้ แล้วก็มาชิ้นนี้ ชิ้นหลังนะคะ ก็เป็นทบผ้าค่ะ เมื่อเราทบออกมาแล้วก็จะได้เป็น1ชิ้นใหญ่ๆค่ะ แล้วก็จะมีขอบหลบให้นะคะ นี่ขอบหลบแบบนี้ค่ะ ใครสนใจอยากเรียนสร้างแบบผ้าถุงตัวนี้ก็เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ก็จะเป็นไซส์ที่ลูกอ้อยทำส่งให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เอว38 สะโพก 43 ยาว 35 เป็นซ้ายทับขวานะคะ เรามาเริ่มต้นสร้างกันเลยค่ะ ขีดเมจิให้ดูชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยก๊อปลงไปที่ตัวจริงให้เขา นี่นะคะ ก็อ้อยมีขีดไว้บางส่วนแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือเส้นเอว เราก็ขีดเส้นเอวมานะคะ เป็นแบบนี้ เมื่อได้เส้นเอวแล้วก็วัดจากเส้นเอวลงมา 20 เซน แบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง 10 เซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก เราจะได้มาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็วัดความยาวค่ะ จากเส้นเอววัดลงมา 35 เส้นนี้ค่ะ วัดมานะคะ เราก็ขีดตรงแบบนี้ เมื่อขีดแล้วเราก็จะมาหาสะโพกกันค่ะ ค่ะ เรามาหาเอวกันเลยนะ เรามาหาสะโพกกันนะคะ สะโพก 43 ค่ะ 43 นะคะ บวกเผื่อหลวม 1 นิ้วค่ะ เท่ากับ 44 นะคะ 44 หาร 4 เท่ากับ 11 เราวัดจากเส้นกลางหน้านี่เข้ามา 11 นิ้วค่ะ แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็วัดเหมือนกันเส้นเอวนะคะ วัดเข้ามา 11 นิ้วค่ะ ตรงชายก็ทำเหมือนกันนะคะ 11 นิ้ว ตรงนี้ ตรงนี้เราขีดตรงถึงกันไม่ได้ เราก็เอาอีกจุดหนึ่ง 11 นิ้วเนี่ย ได้ 4 จุดแล้วเราก็ขีดตรงถึงกันค่ะ นี่นะคะขีดพุ่งขึ้นมาเนี่ยผ่านเส้นสะโพกผ่านนี้มาเลยค่ะ นี่นะคะเราได้กรอบของสะโพกมาแล้วค่ะหลังจากนั้นจะมาหาเอวกันนะคะเอว38 38หาร4นะคะ38เท่ากับ9ครึ่งนะคะ9ครึ่งนะคะวัดมาค่ะ จากเส้นกลางหน้านี่วัดเข้ามา9ครึ่งค่ะ9ครึ่งเราจะเห็นว่าเหลือพื้นที่ตรงนี้นิดเดียว เราเอาเกล็ดสัก1 3กระเบียดนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะเราจะได้ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้โค้งสะโพกค่ะ นี่จากจุดนี้เราจะเห็นเหลือพื้นที่ตรงนี้เราโค้งสะโพกมาเลยค่ะ นี่ที่เหลือเนี่ยนะคะเอวที่เหลือมาโค้งมาที่สะโพกนี่ แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเราจะมาหาตำแหน่งเกล็ดกันค่ะ จากเอวที่โค้งมาที่เส้นกลางหน้าได้เท่าไหร่แบ่งครึ่งค่ะได้10นิ้ว1กระเบียดนะคะ นี่ได้เส้นนี้ค่ะแบ่งครึ่งก็คือ5นิ้ว5นิ้ว1ขีด นี่นะคะเราก็ขีดเกล็ดยาว เกล็ดยาวอยู่ที่12เซนนะคะหรือ4นิ้ว3กระเบียดนี่แบบนี้นะคะวัดเข้าออกฝั่งละ3ขีดค่ะ รวมกันเป็น3กระเบียดนะคะ6ขีดนะ3กระเบียด ได้แล้วค่ะ ได้เส้นนี้นะคะได้เส้นนี้เสร็จปุ๊บเราจะมาหาเส้นเก็บเอวกันค่ะ ชิ้นหน้าลง1เซน ชิ้นหลังลงเซนครึ่ง พับเก็บ ขีดแต่งเส้นเอวใหม่ค่ะ ชิ้นบนนี่เส้นบนเป็นชิ้นหน้า เส้นล่างเป็นชิ้นหลัง หลังจากนั้นเราวัดเช็คเอวค่ะ เอว38ครึ่งของ38คือ19วัดมาค่ะ ได้9ครึ่งนะคะ9ครึ่งมาต่อกับนี่เรามาวัดเส้นล่างนี่ค่ะ ได้19 1กระเบียดแสดงว่าเกินไปครึ่งเกินไปครึ่งนิ้วนะคะจากเส้นตรงนี้ขีดเข้านิดหนึ่งให้หายไปครึ่งนิ้วค่ะครึ่งนิ้วหาร4ก็คือ1ขีดนั่นเองนะคะเราก็วัดเข้ามาค่ะแล้วก็จะขีดเส้นเอวเข้ามาแบบนี้ นี่นะคะ ขีดเข้ามานิดหนึ่งนะคะนี่ เราก็ไม่เอาเส้นนอกนะคะเพราะว่าเราเก็บเข้ามาแล้วเส้นนี้นี่คือการวัดเช็คเอวค่ะเมื่อเราได้แล้วเราจะมาหาเส้นสอบกันค่ะ ชายกับกระโปรงตัวผ้าถุงตัวนี้สอบอยู่ที่3เซนนะคะก็วัดเข้ามาค่ะ จากเส้นตรงกลางสะโพกที่เราวัดมาเนี่ยนะคะวัดเข้ามาค่ะ3เซน3เซนปุ๊บแล้วก็ขีดพุ่งไปที่เส้นสะโพกเลยค่ะ ขีดเฉียงขึ้นไปเลยเนี่ยมองดูให้เส้น balance กัน นะคะถ้าตรงนี้เขามองดูเป็นมุมเราขีดแต่งได้ค่ะ เนี่ยให้เขามนๆนะคะไม่ให้เนี่ยเรากินเข้าได้หน่อยหนึ่งถ้าเกิดมองดูเป็นมุมแต่ถ้าไม่มองเป็นมุมเราก็ไม่ต้องกินอ่ะตัวนี้ก็ไม่นี่ก็คือเป็นอันเสร็จแล้วค่ะสำหรับโครงสร้างของผ้าถุงนะคะตัวนี้เราจะทำซ้ายทับขวานะคะก็เดี๋ยวอ้อยตัดออกมา แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอ้อยจะไปก๊อปชิ้นหน้าค่ะแล้วเดี๋ยวจะมา ดูแยกป้ายกันนะคะก็เดี๋ยวก๊อปนะคะเดี๋ยวอ้อยไปก๊อปชิ้นหน้านะแล้วก็ชิ้นหลังลงไปเพราะว่าตัวนี้เป็นแม่แบบที่อ้อยทำไว้ทำให้ทุกคนดูนะคะเพื่อให้มองดูเส้นชัดนั่นเองนะคะทีนี้เราก็ตัดเส้นบนค่ะ นี่คือโครงของเอว 38นะคะสะโพก43นะคะนี่ตัวนี้ค่ะตัวนี้อ้อยทำเดี๋ยวอ้อยจะก๊อปนะคะก๊อปชิ้นหน้าเต็ม เราจะต้องทบกระดาษนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะอ้อยก็จะก๊อปแบบนี้นะคะจับกระดาษสันทบแบบนี้นะ กรีดให้คมหลังจากนั้นเราก็ใช้เนี่ยวางให้เรียบค่ะใช้เข็มเราก็ใช้แม่เนี่ยแพทเทิร์นแม่แบบของเราน่ะวางให้ชิดกับสันทบของเรานะคะเราก็กัดเข็มหมุดหลังจากนั้นเราก็กลิ้งทุกเส้นลงไปเลยค่ะนะคะก็เดี๋ยวมาดูตอนที่แยกป้ายนะคะว่าเดี๋ยวอ้อยจะมาสอนการแยกป้ายว่าเป็นซ้ายทับขวาแยกอย่างไรนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมา ดูตอนต่อไปนะคะ อ้อยแพทเทิร์นตัวนี้อ้อยแยกเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นซ้ายทับขวานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะเราก็จะอยู่ด้านซ้ายจะอยู่ด้านใหญ่นะคะ วิธีการตัดแยกนะคะอ้อยก็อธิบายนิดหนึ่งนะ ตอนที่เราทบผ้านะคะเราก็ทบแบบนี้ค่ะ วางแพทเทิร์นแม่แบบไปแบบนี้นะคะ วางแพทเทิร์นแม่แบบไปตามที่อ้อยบอกว่าคือจับสันทบให้ตรงกันหลังจากนั้นก็ก๊อปลงไปทุกเส้นเลย นะคะแล้วหลังจากนั้นอ้อยก็มาก๊อปชิ้นหลังค่ะคือถ้าใครทำก็คือใช้ชิ้นนี้ได้เลยนะแต่อย่างอ้อยนี่คือสร้างเมจิไว้ก็เลยนี่อ้อยก็ก๊อปมานะคะ ก๊อปให้ลูกค้าค่ะ ก็เป็นชิ้นหลังไปนะคะเวลาเราก๊อปเราก็ก๊อปเส้นล่างนะคะเพราะว่าเอวเขาอยู่เป็นเส้นล่างนะสำหรับชิ้นหลังค่ะก็ได้เป็นแบบนี้สรุปแล้วชิ้นนี้ก็จะเป็นแม่แบบของอ้อยไปนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะของผ้าถุงก็จะเป็นแบบนี้มีชิ้นขวามีชิ้นหลังที่เราจะทบผ้าไว้นะคะ ได้หนึ่งชิ้นแล้วทีนี้ก็อย่างที่อ้อยบอกว่าชิ้นหน้าเราจะก๊อปเต็มเมื่อเราแผ่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แผ่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะมาตัดแยกป้ายวิธีการตัดแยกป้ายนะคะสำหรับถ้าเกิดใครเอวไม่ใหญ่มากอะจากข้างของเราเนะวัดเข้ามา2นิ้วครึ่งค่ะวัดเข้ามา2นิ้วครึ่งนะคะแล้วก็ขีดเส้นตรงถึงกันค่ะแต่ตัวนี้อ้อยเห็นว่าตัวเขาไซส์ใหญ่เอว38สะโพก43นะคะอ้อยก็เลยวัดขยับมาให้หน่อยหนึ่งเป็น3นิ้วค่ะก็วัดจากข้างนี่มา3นิ้วนะคะถ้าใครกลัวว่าจะขีดแบบเส้นเนี้ยไม่แม่นก็วัดจากเส้นกลางหน้า เวลาเราก๊อปออกมาเป็นสันทบตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นกลางหน้าเราก็ขีดไปนะคะ ขีดไปแบบนี้ค่ะ ขีดออกมาแล้วทีนี้เราก็วัดจากเส้นกลางหน้าไปตรงเส้นที่เราจะผ่าที่เราจะแยกป้ายเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ7นิ้วครึ่งเราก็วัด7นิ้วครึ่ง7นิ้วครึ่งไปถึงชายนะคะขีดตรงถึงกันหลังจากนั้นเราก็ วิธีการแยกกระดาษนะคะเราก็ทำแบบนี้ค่ะ เราก็คำนวณนะคะว่าสะโพกตัวนี้เขาอยู่ที่บวกแล้ว44ทีนี้หน้าผ้าโดยทั่วไปเขาจะขายอยู่ที่70นิ้วค่ะ44ทีนี้เราจะมีการเผื่อตะเข็บสัก4นิ้วนะคะ4นิ้วก็คือ เป็น48 48เท่ากับว่าเราจะเหลือพื้นที่อยู่ที่ประมาณ22นิ้วค่ะแต่ตัวนี้อ้อยแยกให้21นิ้วค่ะเนี่ยนะคะจากเนี้ยมาเนี่ยแยกมา21นิ้วครึ่งของ21นิ้วก็คือ10นิ้วครึ่งค่ะคือเส้นนี้นะคะเส้นนี้แหละที่เราจะมาเป็นสันทบ ที่ตรงเนี้ย ใครจะตัดเป็นผ่าก็ได้หรือว่าจะเจาะก็ได้อะเจาะ9นิ้วนะคะตรงนี้หรือผ่า9นิ้วถ้าเกิดเราจะตัดแบบผ่าตัดแยกออกจากกันก็คือตัดตรงเส้นนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตัดแยกไปถึงชายเลยค่ะแล้วเวลาเราเย็บเราก็เย็บล็อกจากชายมาถึงตรงนี้หรือว่าใครจะผ่าชายด้วยก็ได้10นิ้วถึง12นิ้วได้ค่ะสำหรับใครที่อยากจะเดินสบายนะคะแต่ความจริงอ้อยบอกไม่ต้องก็ได้เพราะว่าความใหญ่ของผ้าถุงเขาพอแล้วค่ะนะคะก็มีบางคนนะคะที่จะเอาผ่านะมีอยู่คนหนึ่งค่ะที่อ้อยเคยทำคลิปไปนะคะเป็นสีน้ำเงินนะก็เป็นแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้นะคะถ้าใครไม่อยากผ่าก็ถ้าใครไม่อยากจะมีรอยตรงนี้ เราก็วางยาวไปได้เลยค่ะและตรงนี้เราก็ใช้ผ้าเจาะเอานะคะเจาะเปิดเพื่อให้สวมสะโพกได้นะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะส่วนสำหรับเกล็ดด้านในเนี่ยอ้อยก็จะกิ้งจากตรงนี้ค่ะ เป็นแบบนี้เราต้องมีเกล็ดด้านในเพื่อให้เอวกระชับนะคะแล้วก็กิ้งจากเกล็ดอันนี้ค่ะลงไปเราก็จะได้2เกล็ด พอ2เกล็ดปุ๊บตรงนี้เราก็วัดถัดออกมา3นิ้วค่ะตรงนี้นะคะ3นิ้วหรือ3นิ้วครึ่งได้แต่ตัวนี้อ้อยเห็นว่าพื้นที่เขาน้อยอ้อยก็เลยเอา3นิ้วจากเกล็ดนี้มาถึงเกล็ดนี้3นิ้วแล้วก็ทำเกล็ดใหญ่อยู่ที่3กระเบียดค่ะก็ได้เป็นเส้นนี้นะคะคือเราจะทำเกล็ดอย่างไรก็ได้แต่ว่าไม่ให้ชิดตรงผ่ามากเกินไปเพราะว่าถ้าเราชิดมากเกินไปเขาจะไปดึงค่ะและจะทำให้เราอะเวลาเข้าขอบมันจะทำยากนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะขั้นตอนการทำนะคะอ้อยก็มีคำนวณให้ส่วนสำหรับที่ว่าอ้อยเผื่อไว้ให้4นิ้วสำหรับตะเข็บข้างนะคะทุกคนอาจจะเอา ตะเข็บอยู่แค่ครึ่งนิ้วก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ป้ายตรงนี้เยอะๆนะสำหรับใครที่ทำเองอะนะ เพราะว่าผ้าถุงแบบนี้คือเรามีการเลื่อนตะขอเราไม่มีการแก้ตะเข็บข้างอยู่แล้วค่ะแต่ที่เรามีต่อตะเข็บข้างเพื่อให้ทรงมองดูสวยไม่ใส่แล้วไม่ชายไม่บานนั่นเองนะคะคือจะมองดูเข้ารูปมากกว่าค่ะเพียงแต่เราไม่มีซิปเท่านั้นเองนะคะเราก็ใช้วิธีขยับตะขอค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะสำหรับแพทเทิร์นผ้าถุงตัวนี้ค่ะนี่อ้อยก็จะมีขอบให้สำหรับหลบขอบไปตัวนะคะอย่างผ้าถุงตัวนี้ยาวอยู่ที่35ค่ะ ยาวอยู่ที่35นะคะก็สร้าง35เลยค่ะแล้วก็มีขอบหลบอันนี้นะคะเป็นผ้าหลบเราจะใช้ผ้าอะไรหลบก็ได้ถ้าไม่พอก็ใช้ต่อได้แต่สำหรับถ้าใครจะทำขอบนอกตัวก็ไปทำขอบใช้ขอบตรง เย็บเสร็จแล้วเราก็มาใส่ขอบตรงได้ค่ะแต่ว่าความยาวของผ้าถุงตัวนั้นน่ะจะมากกว่าที่เขาต้องการ1นิ้วเพราะว่าเราไปต่อขอบข้างบนไงเราไปต่อขอบข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากให้ผ้าถุงเกิน35หรือต่ำหรือที่เราต้องการก็วัดจากชายขึ้นมา1นิ้วได้ค่ะนะคะสำหรับแบบนี้สำหรับขอบนอกตัวแต่ขอบนอกตัวเนี่ยอ้อยไม่ได้ทำให้นะคะเพราะว่ามันต้องใช้ผ้าตรงทำเองค่ะนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอ้อยก็จะพยายามสร้างแบบที่อ้อยทำส่งให้กับลูกค้านี่แหละค่ะทำให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นป้ายซ้ายทับขวานะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าอยากจะเรียนสร้างผ้าถุงนะคะ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ